สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าคือเดิมเนาะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาคือเก่าคือเดิมเนาะจ้า ก่อนสิไปรับชมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งแนวทางอาจารย์ท่านแรกเลยเนาะจ้า อันนี้ของอาจารย์ดุยพลันเนาะสั่นเนาะจ้า งวดที่แล้วของอาจารย์ดุยเพิ่นก็เข้าเนาะจ้า เข้าตกกลับมันเนาะจ้าเนาะ 93 งวดนี้มาตามต่อเลยเนาะจ้าเนาะ ของอาจารย์ดุยพลันเนาะสั่น ลงวันที่ 17 กุมภาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ให้มาสี่ชุดเนาะจ้า งวดนี้เพิ่นก็มี 52 92 56 และ 96 ว่าสั่นเนาะจ้า แนวทางอาจารย์ดุยพลันเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของน้ำพริกกากหมูสั่นเนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นก็ให้มา มี 31 29 18 20 11 และ 24 ว่าสั่นจ้า เพิ่นว่าเน้นล่าง 83 84 สามตัวเพิ่นก็มี 931 431 912 602 240 ว่าสั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ อาจารย์ท่านต่อไปเลยเนาะจ้า อันนี้ล่าง ล่างเพียวๆ สั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ งวดที่แล้วเพิ่นก็เข้า 39 เนาะจ้าพี่น้อง เข้า 39 ของเณรแก้วเนาะจ้า มาเบิ่งงวดนี้เลยจ้า เพิ่นก็มี ชัดบ่เนาะจ้า มี 01 03 06 09 10 13 16 19 30 31 36 39 60 61 63 69 90 91 93 และ 96 ว่าสั่นจ้าพี่น้อง ตัวเด่นเพิ่นก็สิขีดไว้สีแดงๆ เนาะจ้าพี่น้องเนาะ โชคดี โชคหมานจ้า ว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะ แอดเณรแก้วเนาะจ้า แนวทางท่านต่อไปเลยจ้า อันนี้แอดเอกเนาะจ้า งวดที่แล้วล่างตรงว่าสั่นจ้า งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้เข้า 39 เนาะจ้าพี่น้อง มาเบิ่งงวดนี้เลยเนาะจ้า เพิ่นก็ให้มา 91 93 09 19 39 01 03 13 และ 31 ว่าสั่นจ้า แอดเอกเนาะจ้าพี่น้อง แคปหน้าจอเด้อจ้า คันจดบ่ทันจ้า แนวทางท่านต่อไปเลยเนาะจ้า อันนี้เพิ่นให้มาลองใช้ว่าสั่นเนาะจ้า งวดที่แล้วผิดแต้มหนึ่งเนาะจ้าพี่น้อง กับบ่เข้าเนาะจ้า ว่างวดนี้ตามต่อเลยเนาะจ้า เพิ่นก็ให้มา 874 ว่าซั่นจ้า 1 มีนาเนาะจ้าเนาะ ถืกอกถืกใจกะจวดจ้าดเลยเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เม็ดเดียวว่าซั่นจ้า เพิ่นก็ให้มาชุดเดียวแขนๆ เลยเนาะจ้าเนาะ 696 ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า แนวทางท่านต่อไปเลยเนาะจ้า แอดสอเด้อจ้า อันนี้สองตัวบนอาแปะว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ สองตัวบนอาแปะ งวดที่แล้วก็เข้า 03 เนาะจ้าพี่น้อง งวดนี้ตามต่อเลยจ้า เพิ่นให้มา 28 82 20 02 38 83 30 และ 03 ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า แนวทาง 1 มีนาว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เด็กชนสองว่าซั่นเนาะจ้า เพิ่นก็ให้มาสามตัวบนเพิ่นก็มี 624 118 สองตัวบนล่างเพิ่นก็ให้มา 24 46 26 76 และ 18 ว่าซั่นเนาะจ้าเนาะ แนวทางของเด็กชนสองจ้า ต่อไปเลยเนาะจ้า อันนี้แอดปัญญาว่าซั่นเนาะจ้าเนาะ เพิ่นบอกว่าล่างเน้นว่าซั่น เพิ่นก็ให้มา มี 08 88 98 09 85 กันล่างก็มี 04 05 84 94 และ 95 ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ แอดปัญญานะจ้า แนวทางอาจารย์ท่านต่อไปเลยเนาะจ้า อันนี้หวยดังคำชะโนดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็ให้มา 94 กับ 64 เนาะจ้าพี่น้อง แนวทางอาจารย์ท่านต่อไปเลยเนาะจ้า อันนี้บนเม็ดเดียวว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ หนุ่มเมืองเลยว่าซั่น มื้อเช้าก็ลงสองตัวล่างให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ งวดนี้ก็เอาสองตัว เอ้ย สามตัวบนมาให้เบิ่งเนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นก็มีมา 692 ว่าซั่น สองตัวเพิ่นก็มี 69 92 และ 62 ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า ของหนุ่มเมืองเลยเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางท่านต่อไปเลยจ้า โอ้ อันนี้คือบ่ชัดแท้เนาะบาดเนาะ แนวทางบนว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็ให้มา 02 05 07 12 13 15 17 19 42 45 47 62 63 65 67 และ 69 ว่าซั่นจ้า อาจารย์พงษ์เนาะพี่น้องเนาะ ขอให้โชคเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า จดทันบ่จ้าพี่น้อง มันบ่ค่อยชัดปานใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่น้อง แนวทางอาจารย์ท่านต่อไปเลยเนาะจ้า อันนี้ศิษย์หลวงพ่อเนืองว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นก็ให้มา เพิ่นก็มีตัวเด่น เพิ่นก็มี 1 มี 3 มี 7 เพิ่นก็จับคู่มาให้ 1 14 15 19 34 35 39 74 75 และ 79 ว่าซั่นเนาะจ้าเนาะ โดยศิษย์หลวงพ่อเนืองว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า แนวทางอาจารย์ท่านต่อไปเลยเนาะจ้า อันนี้หนูผีพเนจรว่าซั่นจ้า เพิ่นบอกว่าบนเด่น 1 เนาะพี่น้อง เพิ่นก็จับคู่มาให้ 561 571 สองตัวเพิ่นก็ 61 และ 71 ด้านล่างเพิ่นก็ให้วิ่ง 5 เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็มี 53 และ 55 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าหนูผีพเนจรเนาะจ้าพี่น้องเนาะ แนวทางต่อไปเลยจ้า อันนี้ของเด่น 110 หน่วยของแอดคนโคราชเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้เข้า 3 เนาะจ้า 3 หลักหน่วยว่าซั่น งวดนี้มาตามต่อเลยเนาะจ้า เด่น 110 หน่วยบนว่าซั่นเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ให้มา มี 9 มี 0 และมี 1 ว่าซั่นจ้า ตัวใดมาตัวหนึ่ง 110 หน่วยเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางขับคนโคราชว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้แม่น้ำหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แม่น้ำหนึ่งเพิ่นบอกว่า ฟันรูด วิ่งรูด 6 กับ 2 ว่าซั่น ฟัน 6 เด้อจ้า งวดนี้ของแม่น้ำหนึ่งเนาะ เพิ่นก็ให้มา 62 69 29 สามตัวเพิ่นก็มี 629 ว่าซั่น ของแม่น้ำหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ฟัน 6 เด้อจ้าพี่น้อง แม่น้ำหนึ่งงวดนี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมเด้อจ้า ที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้เฮงๆ สุผู้สุคนเด้อจ้า ทั้งในประเทศไทยและประเทศต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอให้ท่านร่ำๆ รวยๆ สุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งช่องยายไพศรีแชนแนลเนาะจ้าพี่น้อง ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า